จะถึงลำปางอีกสี่สิบห้ากิโล
อันนี้ออกจากลำปางไปอีกนะ
เออ อยู่ลำปางกันเลย สี่สิบห้ากิโล แต่ทางขึ้นดอยอีกห้ากิโล ต้องไป เท่านี้ แม่หะอีกสามสิบสามกิโล เนี่ยเขาให้ไปแค่เนี้ย เก่งขักกิลีอยู่ดีแค่ไหน ปัญหาก็ ตะวันกำลังจะลับฟ้าครับ ปัญหาคือไฟไม่มีครับเนี่ยไฟช็อต สี่สิบห้ากิโล ใช้ระยะเวลาหนึ่งชั่วโมงได้ไหม ตอนนี้ก็ห้าโมง ห้าสิบสามนาที หนึ่งชั่วโมงก็จะมืดพอดี ก็ตอนเนี้ยถ้าลงไปถึงข้างล่างก็น่าจะหลัวๆถ้าไม่จอดที่ไหนนะ ทางโค้ง อุทยานแห่งชาติเวียงโกไส ฝนตกถนนลื่น ลดความเร็วหกสิบ ระยะทางโค้งข้างหน้าอุบัติเหตุบ่อยครั้ง ความเร็วใช้ได้ประมาณสามสิบ ลำปางสี่สิบสี่ โอ้โห ใช้เวลา หนึ่งกิโลต่อสองนาทีเลยนะ มาดูกิโลต่อไป ตอนนี้สองนาที อีกหนึ่งกิโลต่อไปเนี่ย จะใช้เวลากี่นาที โอ้ ผมก็ดีใจหมดเลยว่า มาจากจังหวัด อุตรดิตถ์มาถึงสามแยกตรง จังหวัดแพร่เลี้ยวซ้ายมา เหลืออีก เก้าสิบเก้ากิโลดีใจหมดเลย แต่พอพี่น้อง เอฟ ซี บอกว่าเป็นทางขึ้นดอย ต้องใช้เวลาสามชั่วโมง โอ้ ผมไม่เชื่อนะ ผมบอกโอ้ยเหลือร้อยกิโลทำไมใช้เวลาสามชั่วโมง มาดูจริงๆนี่ของจริงเลยนี่ สามชั่วโมงจริงๆ เป็นทางงูปิ้งข้ามเขาลูกนี้เนี่ยข้ามยอดเขาลูกเนี้ย จะต้องไต่ขึ้นไปอีก คงจะไม่มีใคร ขนรถแบคโฮข้ามมาทำงานทางนี้หรอกเนาะ เพราะมันอันตราย แล้วก็น่าจะไม่คุ้มอ่ะ สมมติว่าเขาจ้างวันละสองหมื่น ให้เอารถจากลำปางมาทำงานที่ สามแยก จังหวัดแพร่ สามแยกแถวทางแยก มีใครทำไหมอ่ะสองหมื่นไม่มีหรอกเนาะ เพราะว่าค่าเทรลเลอร์ไปกลับนี่ก็น่าจะเป็นหมื่นแล้วอ่ะ ต้องมาคานอย่างนี้ น่าจะไม่มีทางอื่นหรอกเนาะ น่าจะมีทางเดียวนี่แหละที่ไปได้ ข้ามน้ำหนาวที่ว่ายากแล้ว มาเจอ เขาลูกนี้ ยากยิ่งกว่า เขาเรียกเขาอะไรไม่รู้นะเนี่ย เขาเรียกเขาอะไรครับทางนี้ คนพื้นที่เขาเรียกภูเขาอะไร ข้ามยากมาก เออ ยังพอมีทางให้ หายใจหน่อย อ๋อรู้สึกเห็นใจพี่น้องทางนี้เลยอะ ถ้ามีธุระไปทำที่กรุงเทพอะ ถ้าไม่ มีสนามบินนี่ ต้องใช้เวลานานมากนะกว่าจะไปถึงกรุงเทพ จากตรงนี้ไปถึงกรุงเทพก็ น่าจะเยอะมาก ใช้เวลานาน เมื่อกี้หลักกิโลที่สี่สิบห้าเดี๋ยวอ่านก่อนลืม อันนี้สี่สิบเท่าไหร่ อ๋อจะไม่สุดอีกไปได้อีก ไปตามร่องเขาอีกโอ้โห มาราธอนครับ แม่ไฟไหม้สายไฟ
ไฟใหม่ เป็นสายไฟมาสาย
สายเคเบิล มาต่อกันชุลมุนไปหมด ตัดต่อตัดออกต่อใหม่ จะยกให้สูงกว่านี้ก็ไม่ได้เพราะเสามันมีแค่นี้ เพราะมันรวมกันทั้งเสาไฟเสาอะไรรวมกันไปหมด ดูเปื่อยหมดเลย โอ้ สี่สิบเท่าไหร่เนี่ยสี่สิบเอ็ด ใช้เวลาไป
สามสิบแปด
ใช้เวลาไปหกนาที หกนาทีกับระยะทางแค่สี่กิโล <laughs> โอ้ โหดจัด ถ้าลงเขาก็จะทำเวลาได้สักหน่อย ขออย่างเดียวอย่าลงเขาแบบชันๆเหมือนในน้ำหนาวอ่ะ แบบนั้นอ่ะมันจะขับยาก ให้แบบลงลาดๆไปแล้วก็โค้งยาวๆสักหน่อย จะทำเวลาได้ดี ฝนตกถนนลื่น น่าจะหมดแล้วมั้งเนี่ยห้ากิโล เพราะว่าตอนที่เริ่มขึ้นมาก็กิโลที่สี่สิบ สี่สิบหก น่าจะพ้นอยู่แถวๆนี้แหละ อีกหนึ่งกิโลนี่แหละ คนที่เขาไปทำงานกลับมาบ้านนี่ต้องใช้เวลาเท่าไหร่เนี่ย สู้เขาเด้อสู้เขาเด้อเจ้าอยู่ดี สู้เขาเด้อ อำเภอแม่เมาะสามสิบสองกิโล ลำปางสี่สิบอ่ะ สุดแล้วครับตรงนี้ เขตลำปางมาแล้วครับตรงนี้ เข้าเขตจังหวัดลำปางแล้วครับ ก็เป็นทางลงครับทีนี้
คันถ้าได้ฮอดก็ก็เป็นแต่ว่าบ่มีไฟก็เป็นทางเปิดเรียบไปเลยเนาะ
นี่ละก็ที่ลงแล้วนี่ ลงแล้วนี่
ลงไปเนี่ย
ลงแล้ว น่าจะใส่เวลาลงน่าจะใส่ระยะทางลงเขาประมาณเกือบสิบโลนะนี่
ใครอยู่นี่เนี่ย บ่มีไฟจ้ะ
ถ้าถ้าลงเราบ่มืดหรอกเพราะว่ามันดิ่งลงอย่างเดียว ลงเกียร์สามแล้วตีเด้อ เนี่ยลงอย่างเงี้ยลงชันๆอย่างเงี้ย ขออย่างเดียวอย่าชัน ขออย่างเดียวให้มันเป็นแบบลงแบบโค้งๆไกลๆหน่อย ถ้ารถพุ่งมาได้ก็แสดงว่าโค้งไกลอยู่ เขาพอไปได้อยู่ครับ ต้องขออภัยรถที่อยู่ข้างหลังครับเพราะว่าเราไม่ชินทางครับ เยอะอยู่นะประมาณ เจ็ดแปดคันอยู่ ไปเทไปจวดไป จุดพักอาหารเครื่องดื่มสามร้อยเมตร กาแฟ แสดงว่าลงแล้วนี่ลงแล้วก็จะเป็นหมู่บ้านแล้วมั้งในข้างหน้า ขอบคุณพี่น้อง เอฟ ซี ครับที่บอกว่า ให้กินข้าวก่อนขึ้นมาครับไม่งั้นต้องมาไกลเลย ร้านอาหารก็ปิดหมดครับ ถึงเราจะแบบหิวมาก็น่าจะไม่ได้กิน ตรงนี้น่าจะเป็นด่าน ความปลอดภัย ด่านความมั่นคง มัน มันลุ้นอยู่ที่ว่าไฟไม่มี พระอาทิตย์ก็จะตก ถึงก็จะใกล้จะถึงเนี่ย แต่เราไม่รู้จุดหมายไง มันก็เลยแบบเหมือนนานนะ ถ้าเรารู้ว่าเออลงจากนี่ไปนิดเดียวก็ถึงพื้นราบแล้วอย่างเงี้ยเราจะได้อุ่นใจแต่ถ้าแบบว่า ไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยจนมืดโอ้โห แต่ผมก็ปิดด้านท้ายให้อยู่แต่ด้านหน้าเขาจะมองเห็นหรือเปล่า เนี่ยถ้าเป็นโค้งอย่างเงี้ยสบายเบรกไม่ร้อนไปได้ ถ้าเป็นโค้งแบบว่า ไปแล้วลงลงแล้วขดงอ งูปิ้งอย่างเดียวเนี่ย ควันขึ้นครับเพราะว่าเจอมาแล้วครับ โอ้วิวตรงนี้สวยเลย โค้งอันตรายระมัดระวังเป็นพิเศษ คือไปยังไงก็ไม่ไม่หมดสักทีภูเขา <laughs> เขาเยอะจริงๆบ้านผมมันไม่ค่อยมีภูเขาซ้อนกันอย่างนี้นะมันจะมีแค่ว่าข้ามไปปุ๊บก็หมดเลย ภูเขาตั้งอยู่ดูดี อันนี้ ข้ามไปก็เจอข้ามไปอีกก็เจอ เนี่ยยังไม่สุดอีกเนี่ยไปอีกยังมีเขาไปอีกเนี่ย ไปเรื่อยเลยไปตามร่องเขาเลย เดี๋ยวเราไปเจอกันคลิปหน้านะครับที่วัดนะครับ เจอกันคลิปหน้าเลย ไปส่งให้กับหลวงปู่ครับ วัดอะไรนั้นก็มาลุ้นกันอำเภอเมืองนะ เอาตำบล พัฒนานิคมอำเภอเมืองลำปางครับ เจอกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ